ตำรวจกำลัง ยกศพสองศพออกมาจากบ้านหลังนี้เป็นศพที่ถูกห่อเรียบร้อยแล้วนักข่าวมากันเพียบเลยหน้าบ้านตำรวจก็บอกนักข่าวว่าให้ถอยมันเป็นการรบกวนการสืบสวนนะมาขวางอะไรขนาดนี้นักข่าวเนี่ยก็ลุมถามนายตำรวจคนหนึ่งว่าทางตำรวจมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ยังไงบ้างครับช่วยบอกหน่อยเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องด้วยหรือเปล่าได้ยินว่าสามีภรรยายุโรปไม่ได้มีลูกใช่ไหมครับยิ่งกว่านั้นยังเป็นคนรวยที่มีชื่อเสียงในแถบนี้ด้วยเรื่องนี้ไม่ว่าจะคิดยังไงเงื่อนไขก็เหมาะเจาะกับคดีฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนหลายคดีที่เกิดขึ้นทั่วทุกรัฐในเยอรมันตั้งแต่3 ปีก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เยอรมันแต่นายตำรวจคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการภายหลัง
แสดงว่าเป็นคนอ้วน
อวบๆหน่อยแต่นักข่าวคนหนึ่งก็บอกว่าผมรู้นะว่าฝ่ายสืบสวนที่รับผิดชอบจากรัฐบาลกลางก็มาด้วยแสดงว่ามันน่าจะเกี่ยวพันกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องใช่ไหมครับ No comment no comment พูดอย่างนี้แต่มันมีนักข่าวคนหนึ่งใส่แว่นหัวเถิกๆยืนพูดกับตัวเองอยู่ว่าแบบนี้ต้องไปถามโดยตรงกับนักสืบจาก BKA ท่าทางจะเร็วกว่าที่สถานีตำรวจฮัมบรูกประเทศเยอรมันนักข่าวคนเมื่อกี้ที่ใส่แว่นเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วแล้วกำลังใช้โทรศัพท์ของสถานีตำรวจเนี่ยโทรอยู่ครับผมจะไปหาข้อมูลจากทางนั้นมาเองครับเอาไว้เป็นหน้าที่ของผมเองผมจะแซงหน้าหนังสือพิมพ์อื่นให้ได้เลยคอยดูกรุณาให้ที่ว่างสำหรับหัวข่าวตัวใหญ่ๆด้วยละกันแล้วเขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากห้องเขาก็เลยพูดว่าอ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับออกมาแล้วครับแล้วนักข่าวคนนี้ก็รีบเดินไปหาผู้ชายคนนั้นแล้วพูดว่าขอโทษนะครับผมคิปเปอร์จากฮัมบรูกทาร์กน่าจะเป็นชื่อหนังสือพิมพ์ผู้ชายคนที่ถูกทักเนี่ยก็ทำการกระดิกนิ้วกึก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 นักข่าวก็พูดต่อคุณคือนักสืบจาก BKA สินะช่วยบอกสักคำสิครับเหตุการณ์ครั้งนี้มีความเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนพวกนั้นหรือเปล่าเขาน่าจะไปถึงคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่มันเกิดขึ้นมาตลอด3 ปีมาเนี่ยผู้ชายคนนั้นพูดว่าจะบอกให้แค่นายเป็นกรณีพิเศษแล้วกันแล้วก็หันมาก็คือลุงเก้นั่นเองตามที่นายว่านั่นแหละเหตุการณ์ครั้งนี้คือหนึ่งในคดีฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนที่เกิดขึ้นนั่นแหละแต่นักข่าวก็นึกแล้วถ้าอย่างนั้นผู้ต้องสงสัยก็คือยังพูดไม่ทันจบลุงเก้ก็พูดต่อผมเพิ่งเห็นรายงานมาเมื่อตะกี้นี้วิธีการเป็นแบบเดียวกันเปียบนักข่าวพอได้ยินแบบนี้ปุ๊บก็รีบหันหลังกลับจะไปละแล้วก็พูดว่าโอ้ยอดเลยขอบคุณครับแต่ลุงเก้ทักไว้นี่เดี๋ยวก่อนสิหนังสือพิมพ์ที่นายทำงานอยู่เป็นหนังสือพิมพ์ชั้นแนวหน้าของที่นี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ข่าวของนายจะแพร่กระจายไปสู่หนังสือพิมพ์ดังๆของทุกรัฐด้วยสินะแต่นักข่าวก็พูดว่าแน่นอนอยู่แล้วครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เดินจากไปลุงเก้ไม่ได้พูดอะไรต่อแต่ยิ้มยิ้มออกมานิดหนึ่งลุงเก้เดินทางมาถึงบ้านหลังนั้นที่เกิดคดีฆาตกรรมยืนอยู่หน้าบ้านแล้วพูดกับตัวเองว่าฉันคือคนร้ายฉันกลายเป็นคนร้ายเต็มตัวระหว่างพูดเนี่ยก็เดินเข้าไปในบ้านด้วยเดินไปถึงหน้าประตูบ้านกำลังจะเคาะประตูแล้วพูดว่าเคาะประตูหรือเปล่าตรงนี้การที่จะไม่ทำให้สามีภรรยาที่อยู่ข้างในระวังตัวไว้ก่อนจะดีที่สุดแล้วก็เคาะประตูก๊อกก๊อกแล้วก็เปิดประตูเข้าไปแล้วก็พูดว่าสามีภรรยาผู้มีใจอบอ้อมอารีฉันได้รับเชิญด้วยความยินดีและพามาที่ห้องรับแขกพวกนั้นไม่ได้ระวังตัวเลยและลุงเก้ก็เดินไปที่ห้องรับแขกเห็นโซฟาตัวหนึ่งแล้วก็พูดว่าโซฟาของเจ้าของบ้านแล้วลุงเก้ก็นั่งลงบนโซฟา แน่นอนฉันต้องนั่งที่เก้าอี้ของแขกแล้วก็เหล่ไปทางขวาทางขวามือของลุงเก้เนี่ยเป็นพื้นไม้แต่บนพื้นไม้อ่ะมีชอล์กที่วาดเป็นรูปคนไว้ก็คือเกิดเหตุตรงนี้แล้วก็พูดต่อ 2-3 นาทีให้หลังสามีจะนอนตายอยู่ที่พื้นตรงนั้นแต่ว่าฉันยังไม่ได้เปิดฉากกระทำการอะไรเลยและภรรยาล่ะอยู่ที่ไหนใช่ยังไม่ได้อยู่ในห้องรับแขกแล้วลุงเก้ก็หันมองในครัวแล้วก็พูดว่ากำลังรินน้ำชาอยู่ในครัวแล้วพื้นในห้องครัวเนี่ยก็มีรอยชอล์กวาดเป็นรูปคนอีกจุดหนึ่งลุงเก้พูดต่อยังไม่ทันที่จะได้นำน้ำชาออกมาภรรยาก็ถูกแทงจากทางด้านหลังในครัวนั่นหมายความว่าฉันต้องเปิดฉากกระทำการแล้วระหว่างที่พูดเนี่ยลุงเก้ทำท่าเหมือนเอามือสอดเข้าไปในชุดสูทแล้วเหมือนหยิบมีดออกมาแต่ไม่มีจริงนะทำท่าเฉยแล้วก็พูดต่อฉันเอามีดออกมาพุ่งเข้าแทงสามีที่พยายามลุกขึ้นยืนด้วยความร้อนรนแล้วก็ทำท่าว่าเอามีดเนี่ยพุ่งไปทางโซฟาตัวหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นยืนพูดต่อฉันแทงพลาดสามีหนีไปในขณะที่ได้รับบาดเจ็บที่มือขวาครั้งต่อไปแทงที่ไหล่ซ้ายของสามีพลาดอีกแล้วแล้วก็ทำท่าฟันให้ตายเถอะฉันมันมือสมัครเล่นเหลือเกินสามีกำลังตะโกนเรียกชื่อภรรยาแต่ว่าภรรยาที่อยู่ในครัวไม่ได้ยินช่วงนี้หูของภรรยาไม่ค่อยดีใช่ ฉันรู้เรื่องนั้น ระหว่างที่พูดกับตัวเองไปเนี่ยก็ทำท่าทำทางไปด้วยตามที่พูดแหกปากตะโกนร้องไปเลยฉันสามารถฆ่าเมียของแกได้สบายๆหลังจากที่ฆ่าแกตายจนไปถึงโต๊ะตัวหนึ่งที่มันตั้งอยู่ข้างฝาผนังนะข้างบนโต๊ะเนี่ยเป็นกระจกแปะผนังเป็นรูปวงรีบนโต๊ะเนี่ยมีกรอบรูปมีกระถางดอกไม้ที่ล้มระเนระนาดแต่มันจะมีรอยมือที่น่าจะเปื้อนเลือดแล้วไม่แปะอยู่ระหว่างกระจกกับโต๊ะลุงเก้พูดต่อรอยมือขวาของสามีฉันต้อนสามีมาจนมุมหน้าตู้นี่แล้วก็ทำท่าเหมือนง้างมีดแล้วก็พูดว่าแกตายแล้วก็หยุด ไม่ฉันยังไม่ได้แทงให้ตายตรงนี้จุดที่สามีนอนตายอยู่ห่างออกไปตั้ง5 เมตรแล้วลุงเก้ก็เหล่มองไปที่พื้นที่มีรูปชอล์กวาดอยู่ในห้องรับแขกทำไมฉันไม่แทงให้ตายตรงนี้แล้วลุงเก้ก็มองกลับมาที่กระจกด้านหน้าตัวเองเห็นเงาสะท้อนหน้าตัวเอง แล้วก็ยิ้มออกมานิดนึง ที่ละแวกเพื่อนบ้านแถวๆนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งถือรูปเทมมะอยู่แล้วก็พูดว่าผู้ชายคนนี้ฆ่าสามีภรรยาโยบเหรอคะลุงเก้ที่ตอนเนี้ยเดินทางมาผู้หญิงคนเนี้ยก็พูดต่อว่าเปล่าครับผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแค่ขอความกรุณาทุกคนแถวๆนี้หน่อยเรื่องที่อยากขอให้คุณช่วยง่ายมากถ้าผู้ชายคนนี้มาปรากฏตัวกรุณาพูดคุยกับเขาอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็รีบติดต่อมาหาผมทันที แค่นี้แหละครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบรับแล้วลุงเก้ก็พูดว่าคุณจะไม่มีอันตรายอะไรผมรับประกันแล้วคุณป้าผู้หญิงเนี่ยก็พูดว่าจะยังไงก็เถอะคดีสะเทือนขวัญไม่น่าจะมาเกิดในเขตที่อยู่อาศัยที่สงบเงียบแบบนี้ได้เลยสามีภรรยาโยเป็นคนดีภรรยาเนี่ยจะทำความสะอาดสวนทุกเช้าพอเข้าไปเรียกก็จะทักทายด้วยความสดใสเสมอลุงเก้ถามว่าคุณเข้าไปเรียกเหรอคุณป้าเริ่มน้ำตาไหลแล้วก็พูดว่าค่ะจะไม่ได้เห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนั้นอีกแล้วลุงเก้พูดว่าแต่ว่าคุณนายคนนั้นเนี่ยเขามีอาการหูตึงตั้งแต่ราวๆปีก่อนนี่ครับคุณป้าผู้หญิงอ่ะเหมือนตกใจ แล้วก็พูดว่าเอ๊ะล้อเล่นน่ะไม่เห็นมีทีท่าว่าจะเป็นแบบนั้นเลยนะลุงเก้พูดต่อแต่มันมีเขียนไว้ในประวัติการรักษาของอายุรแพทย์ของเธอนะครับเพราะฉะนั้นจึงน่าจะแทบไม่ได้ยินการทักทายของคุณเลยคุณป้าก็เหมือนยังไม่อยากจะเชื่อเพราะเป็นเพื่อนบ้านกันอ่ะมันน่าจะถ้าหูไม่ดีน่าจะรู้ไหมป่ะคุณป้าก็พูดว่าแต่ว่าฉันรู้จักคุณนายคนนั้นดีนะคงกล่าวคำทักทายโดยการจับอากัปกิริยาของฉันละมั้งเธอเป็นคนแบบนั้นแหละเป็นคนรักษาน้ำใจคนลุงเก้ก็พูดว่าทุกคนในละแวกนี้รู้เรื่องที่คุณนายหูตึงหรือเปล่าครับคุณป้าก็เหมือนไม่แน่ใจแล้วก็แบบเอ๊บางทีนะอาจจะมั้งอะไรอย่างงี้แล้วลุงเก้ก็พูดต่อว่าคนดีๆแบบนั้นมาตายไปเนี่ยเหงาแย่เลยนะครับ ที่ตึกสำนักงานตึกหนึ่งน่าจะเป็นสำนักงานของบริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่งเนี่ยลุงเก้พูดว่าโอ้เป็นบริษัทที่วิเศษทีเดียวนะครับด้วยความหนุ่มขนาดนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะก้าวหน้าได้เร็วจนถึงขั้นนี้หรอกคุณกีเบลลุงเก้กำลังคุยกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อกีเบลคุณกีเบลตอบว่าผมแค่โชคดีที่รถของผู้ผลิตที่ทำสัญญาด้วยไปได้สวยเท่านั้นแหละแล้วเรื่องการสืบสวนก้าวหน้าหรือเปล่าครับลุงเก้ตอบว่าผมต้องขอแสดงความเสียใจจากใจจริงต่อการตายของคุณลุงคุณป้าของคุณด้วยกีเบลเป็นหลานของสามีภรรยาโยบกีเบลพูดว่าพูดถึงเรื่องญาติแล้วผมก็มีแค่ลุงกับป้าสองคนนั่นเองแหละครับลุงเก้ลงมานั่งที่โซฟาแล้วก็พูดสามีภรรยาที่ไม่มีลูกคู่นั้นคงจะรักคุณซึ่งเป็นหลานชายมากกีเบลก็พูดว่าใช่ผมเหมือนลูกแท้ๆเลยล่ะคนร้ายคงจะถูกจับตัวได้นะครับกีเบลพูดลุงเก้ตอบว่าตอนนี้ก็เกือบจะระบุตัวได้แล้วครับพอกีเบลได้ยินก็รีบถามเลยมันเป็นใครครับหรือว่าจะเป็นหมอชาวญี่ปุ่นคนนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยมีคดีที่เหมือนกับครั้งนี้เปียบเลยลุงเก้ถามไปว่ามรดกมีจำนวนมากแค่ไหนครับกีเบลชะงักไปนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีถามเรื่องมรดกลุงเก้ถามต่อไม่มีอะไรครับผมได้ยินมาว่าคุณโยบเนี่ยเป็นคนที่รวยมากกีเบลก็ถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับคดียังไงครับลุงเก้ก็พูดผมมาคิดๆดูแล้วเนี่ยผู้รับมรดกมีแค่คุณคนเดียวกีเบลถามต่อแล้วมันทำไมครับมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดถึงเวลานี้เลยนะลุงเก้ก็พูดว่าถึงแม้จะเป็นบริษัทที่เบื้องหน้าประสบความสำเร็จแต่ถ้าพลิกไปดูเบื้องหลังกลับมีปัญหาด้านการเงินย่ำแย่เรื่องแบบนี้ก็มีออกถมไป เท่านั้นแหละกีเบลเหมือนโมโหเลยลุกขึ้นคุณพูดอะไรไม่เข้าเรื่องเลยพูดเหมือนกับว่าผมเป็นคนฆ่าเพราะหวังมรดกแต่ลุงเก้ยังนิ่งแล้วก็พูดต่อไม่ต้องเป็นห่วงคุณมีข้อแก้ตัวครบถ้วนทุกอย่างพาลูกน้องกับเลขาออกไปทานข้าวหลังพูดเรื่องธุรกิจพยานก็มีเรียบร้อยจากนี้ไปถ้ามีตำรวจคนอื่นมาเซ้าซี้ถามเตรียมหาทนายเอาไว้ดีกว่าแต่ว่าคุณช่วยติดต่อผมด้วยก็แล้วกันกีเบลได้ฟังอย่างเงี้ยก็อึ้งๆไปนะแล้วก็ถามว่าคุณอยากจะพูดอะไรกันแน่ลุงเก้ยิ้มนิดๆแล้วก็ตอบว่าคุณไม่ใช่ฆาตกรหรอกใช่ไหมล่ะลุงเก้กลับมาที่สถานีตำรวจกำลังจะเดินเข้าไปในตึกอีตานักข่าวคนเดิมมาทักข้างหลังสารวัตรลุงเก้ลุงเก้หันมาเห็นก็พูดว่าโอ้นายนี่เองฉันเห็นข่าวแล้วนะเขียนได้ดีมากไอ้ตานักข่าวถามว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงกันแน่เมื่อ 2-3 วันมาเนี่ยผมเที่ยวตามสืบเรื่องเกี่ยวกับหลานชายคนนั้นบริษัทของเขาประสบความสำเร็จอย่างสูงจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถอิตาลี ดูผิวเผินเหมือนกับเยี่ยมมากเลยแต่ว่า เบื้องหลังเนี่ยเรื่องหุ้นและการลงทุนล้มเหลวสภาพภายในบริษัทค่อนข้างย่ำแย่ทีเดียวคุณเองก็ไปสืบเรื่องบริษัทของเขาทั่วเลยความจริงเป็นยังไงกันแน่ถามแบบนี้ลุงเก้เดินนำหน้าไปแต่นักข่าวก็เดินตามคุณมองคดีนี้เป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนต่อเนื่องนั่นจริงๆเหรอเพราะสกู๊ปพิเศษของเราหนังสือพิมพ์ทุกฉบับจึงไปในทางเดียวกันหมดแต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องมันจะกลายเป็นข่าวเท็จนะพอพูดถึงตรงเนี้ยลุงเก้ถึงตอบว่านายพูดถูกเป็นฝีมือของคนร้ายเลียนแบบทำให้เห็นว่าเป็นหนึ่งในนั้นไอ้นักข่าวก็พูดต่อนึกแล้วเชียวต้องรีบเปลี่ยนแนวทางเนื้อหาของข่าวทันทีเลยแต่ลุงเก้พูดว่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นไปดีแล้วเขียนให้เป็นการฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนต่อเนื่องต่อไปเถอะไอ้นักข่าวก็งงๆไงแล้วก็พูดว่าทำไมผมต้องเขียนข่าวโกหกแบบนั้นด้วยลุงเก้หันมาแล้วเดินเข้าประชิดนักข่าวแล้วก็พูดว่าให้เขียนก็เขียนไปเถอะไอ้นักข่าวตอนนี้หลังพิงฝาแล้วแล้วก็พูดว่าเห็นอย่างเงี้ยผมก็เป็นนักหนังสือพิมพ์แล้วจะบอกให้อย่ามาขู่เลยแล้วลุงเก้ก็พูดว่านายชื่อคิปเปอร์ใช่ไหมเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ไม่เบาทีเดียวมีลูกสาวและภรรยาแสนดีมีครอบครัวอบอุ่นอยู่แล้วแท้ๆแต่ว่ากับผู้หญิงที่มีเสน่ห์เย้ายวนขนาดนั้นคงเป็นเรื่องธรรมดาที่อยากจะนอกใจไอ้คิปเปอร์หน้าซีดเลยรู้ได้ไงวะแล้วลุงเก้ก็เดินจากไปแต่ก่อนจะเดินไปจนลับสายตาเนี่ยลุงเก้หันมาพูดว่าให้เป็นไปตามเดิมไม่ใช่สิต้องพุ่งประเด็นไปยังเรื่องการฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนให้หนักกว่านี้ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ผมรับรองได้หมอนั่นจะต้องออกมาแน่ไอ้นักข่าวก็งงๆเอ๊ะมันคืออะไรแล้วลุงเก้ก็เดินไปแล้วก็พูดว่าฝากด้วยละกัน กลับไปที่ย่านเพื่อนบ้านคุณป้าคนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งมาเคาะประตูบ้านก๊อกก๊อกคุณป้าก็ออกมารับค่ะใครมาขอโทษนะครับผมมีเรื่องอยากจะรบกวนถามหน่อยดร.เทมะ คุณป้าก็เลยให้เทมะเข้าไปในบ้านแล้วก็นั่งคุยกันที่โต๊ะรับแขกเทมะพูดว่าอย่างนั้นเหรอครับสามีภรรยาโยเป็นคนที่ดีมากขนาดนั้นเชียวเหรอครับคุณป้าก็ตอบว่าค่ะไม่นึกเลยว่าทั้งสองคนจะมาถูกฆ่าตายในเหตุการณ์แบบนี้เทมะก็พูดว่าผมขอถามอีกครั้งนะครับทั้งสองคนเนี่ยเคยรับเด็กมาอุปการะเลี้ยงดูบ้างไหมคุณป้าตอบว่าไม่นะเทมาก็ถามต่อไม่เคยใช้ชีวิตกับเด็กที่ไม่ค่อยรู้จักแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเลยเหรอครับคุณป้าพูดว่าสามีภรรยาคู่นั้นน่ะท่าทางจะรักหลานชายเอามากๆเลยแล้วคุณป้าเนี่ยก็สังเกตเห็นถ้วยน้ำชาเทมะว่าน้ำชามันใกล้หมดแหละคุณป้าก็เลยพูดว่ารับน้ำชาสักถ้วยไหมแต่เทมะก็ด้วยความขี้เกรงใจก็บอกไม่เป็นไรครับพอแล้วแต่คุณป้าก็ลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มให้แล้วคุณป้าก็เดินไปที่ครัวแต่หน้าตาคุณป้าเนี่ยรู้เลยว่าคนนี้แหละคือคนที่ลุงเก้ฝากให้ดูไว้
คือลุงเก้รู้คาดการไว้เลยเหรอว่าดรเทมาจะมาหาคนนี้
ใช่ความคิดลุงเก้ตอนนี้นะลุงเก้รู้ว่าคดีเนี่ยที่เกิดขึ้นไม่น่าใช่ฝีมือคนร้ายคนเดียวกันกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องแต่มันมีความคล้ายๆลุงเก้ก็เลยคิดว่าเทมาเดี๋ยวต้องมาที่นี่แน่ ที่สถานีตำรวจฮัมบรุกลุงเก้รับโทรศัพท์สายหนึ่งปลายสายได้พูดว่าไม่ผิดตัวแน่ผู้ชายในรูปนั่นน่ะตอนเนี้ยอยู่ในห้องรับแขกที่บ้านฉันก็คือคุณป้าโทรมาฉันน่ะกำลังพูดคุยอย่างเป็นธรรมชาติอย่างที่คุณบอกเลยลุงเก้พูดว่าอย่างนั้นเหรอครับขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือครับคุณนายลุงเก้วางโทรศัพท์แล้วก็ยิ้มออกมามีนายตำรวจคนหนึ่งเปิดประตูห้องทำงานลุงเก้เข้ามาแล้วพูดว่าสารวัตรลุงเก้สำเร็จแล้วนะลุงเก้ถามว่าเป็นยังไงบ้างครับตำรวจคนนั้นพูดว่ามีรายงานเข้ามาเมื่อกี้มีคนเห็นชาวญี่ปุ่นผมยาวอยู่ใกล้ๆสถานีเมสเชฮาเลนเป็นไปได้สูงเลยที่จะเป็นเทมมะในประกาศจับผมได้ตั้งจุดตรวจรอบสถานีและถนนที่ไปที่นั่นแล้วแล้วลุงเก้ก็พูดว่าดีมากช่วยดูให้ดีๆด้วยนะแล้วก็เดินออกจากห้องไปไอ้ตำรวจคนที่มาหาเนี่ยก็พูดว่าได้เลยครับแต่ว่าสารวัตรจะไปไหนลุงเก้ตอบว่าผมมีธุระนิดหน่อยแล้วจะรอฟังข่าวดีก็แล้วกันแล้วก็มีตำรวจอีกนายหนึ่งทักลุงเก้ขึ้นมาสารวัตรลุงเก้ครับมีคนมาขอพบลุงเก้ก็ถามว่าใครตำรวจคนนี้ก็ตอบว่าเขาชื่อกีเบลครับหลานชายของสามีภรรยาโยบที่ถูกฆ่าตายคนนั้นนั่นแหละลุงเก้ก็เลยไปหากีเบลที่ห้องห้องหนึ่งในสำนักงานตำรวจกีเบลพูดว่าคุณกำลังคิดว่าผมคือฆาตกรใช่ไหมลุงเก้นิ่งไม่ตอบอะไรกีเบลพูดต่อผมฆ่าลุงกับป้าเพราะหวังมรดกคุณกำลังคิดแบบนั้นใช่ไหมใช่ผมมีหนี้สินอยู่สมบัติที่พวกเขาทิ้งเอาไว้อาจช่วยผมจากการเข้าตาจนได้แต่ว่าผมขอบอกคุณไว้เลยนะว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นลุงเก้หลังจากที่นั่งนิ่งฟังมาตลอดเนี่ยก็พูดว่านี่คุณมาเพราะเรื่องแค่นี้เหรอไอ้กีเบลก็ตกใจแล้วลุงเก้ก็ลุกขึ้นแล้วก็พูดว่าผมมีธุระที่จะต้องไปทำแต่ไอ้กีเบลก็พูดว่าคุณพูดออกมาได้ยังไงเรื่องแค่นี้ทั้งที่คุณน่ะปฏิบัติต่อผมเหมือนกับผมเป็นฆาตกรเลยผมอยากให้คุณถอนคำพูดที่เสียมารยาทเมื่อวันก่อนลุงเก้ตอบว่าตอนนี้ตำรวจเลิกตามดมกลิ่นของคุณแล้วตำรวจที่นี่เชื่อว่าคุณบริสุทธิ์แบบนั้นก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอไอ้กีเบลก็พูดว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นคดีนี้คุณคิดว่าใครเป็นคนร้ายลุงเก้ตอบว่าฆาตกรของคดีนี้มันจะเป็นใครก็ช่างถ้าสามารถจับตัวผู้ชายคนนั้นได้สักอย่าง ที่บ้านของสามีภรรยาโยบเทมะได้แอบเข้ามาเดินมาจนถึงห้องรับแขกแล้วก็นั่งลงบนโซฟาเหล่มองไปทางขวาเห็นช็อกที่วาดเป็นรูปคนบนพื้นแล้วก็พูดว่าคนร้ายใช้มีดจู่โจมเข้ามาและแทงให้ตายอยู่ตรงนู้นคราบเลือดอยู่ตรงนั้นก็แสดงว่าใช้มีดสับเข้าไปแบบนี้แต่ตอนแรกคงจะทำพลาดตรงนี้ก็คือคล้ายๆลูเก้เลยทำท่าพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยคนร้ายน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ทำพลาดเหรอแต่ว่าแปลกแฮะแล้วเทมะก็มองไปทางตู้ใต้กระจกกำลังมองรอยมือนั้นอยู่ตัดกลับมาทางฝั่งลุงเก้กีเบลพูดว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็คิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ชายคนนั้นไม่ได้กระทำความผิดใช่ไหมลุงเก้พูดว่าก็คงอย่างนั้นแหละมั้งพูดอีกอย่างก็คือเป็นคดีเลียนแบบการฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนต่อเนื่องนั่นจะถูกกว่า กีเบลพูดว่า นี่คุณกล้าพูดเรื่องแบบนั้นออกมาได้ยังไง ลุงเก้ตอบว่ามันมีสิ่งที่ไม่มีในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนั่นในคดีฆาตกรรมคราวนี้ กลับมาที่ฝั่งเทมะ เทมะยกมือขวาขึ้นเหมือนถือมีดแล้วพูดว่าคนร้ายต้อนเหยื่อมาจนมุมตรงนี้แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่แล้วก็เหล่ไป บนพื้นที่มีชอล์กวาดรูปคนอยู่แล้วพูดว่าฆ่าให้ตายตรงจุดที่ห่างออกไปขนาดนั้นทำไมถึงได้รอแล้วเทมะก็หันกลับมามองที่กระจกแล้วก็เอะใจอะไรบางอย่างเห็นเงาตัวเองที่สะท้อนจากกระจกแล้วก็พูดว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่ฝีมือโยฮันทางฝั่งลุงเก้พูดกับกีเบลว่าการฆาตกรรมครั้งนี้มันมีความรู้สึกอยู่ยังไงล่ะไอ้กีเบลก็งงอะไรความรู้สึกอะไรลุงเก้พูดว่าสถานที่เกิดเหตุของคดีที่คนซึ่งผมกำลังตามล่าตัวก่อขึ้นเนี่ยมีการขโมยทรัพย์สินออกไปบ้างไม่มากก็น้อยทำให้เห็นเหมือนกับเป็นคดีปล้นทรัพย์สถานที่เกิดเหตุเหล่านั้นไม่ได้ทำให้มีความรู้สึกอะไรเลยแต่ว่าสถานที่เกิดเหตุคราวนี้เนี่ยความรู้สึกมันเอ่อล้นขึ้นมาชอบกลแค่ใบหน้าของเหยื่อกับตัวเองสะท้อนอยู่ในกระจกก็กระสับกระส่ายวุ่นวายใจแล้วผมขอตัวก่อนนะผมจะไปที่เกิดเหตุเขาต้องอยู่ที่นั่นแน่ไอ้กีเบลก็งงจะไปทำไมแล้วใครอยู่ที่นั่นอะไรยังไงงงไปหมดลุงเก้ตอบว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้เลยแต่ว่าหนังสือพิมพ์ประโคมข่าวราวกับเป็นการกระทำของเขาเพราะฉะนั้นเขาต้องมาแน่เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นฝีมือของโยฮันหรือไม่ไอ้กีเบลก็งงโยฮันลุงเก้ตอบว่าเป็นอีกบุคลิกลักษณะหนึ่งของเขาแต่ว่าของแบบนั้นไม่ได้มีอยู่ในโลกนี้หรอกเขาจะก่ออาชญากรรมเวลาที่อยู่ในบุคลิกลักษณะของโยฮันและจะสวมบทเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมพยายามเปิดเผยเรื่องนั้นเวลาที่เป็นด็อกเตอร์เทมมะเรื่องนั้นตัวเขาเองอาจจงใจทำขึ้นมาก็ได้เพื่อหนีจากการถูกลงโทษแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามการปล่อยให้คุณบริสุทธิ์จะส่งผลดีกับผมมากกว่าตอนนี้ไอ้กีเบลนี่แบบเหงื่อแตกเลยคือรู้ทั้งรู้อะว่าลุงเก้รู้แล้วล่ะว่าไอ้กีเบลนี่แหละคือฆาตกรก่อนเดินออกจากห้องไปลุงเก้พูดว่าคุณน่ะสบายใจเถอะตำรวจที่นี่ไม่มีสมองหรอกแล้วก็ออกจากห้องไป ทางฝั่งเทมมะก็น่าจะรู้สึกตัวแล้วเหมือนกันว่าคดีเนี้ยไม่ใช่ฝีมือโยฮันคือเทมมะน่าจะรู้สึกเหมือนลุงเก้คือพอคนร้ายอ่ะต้อนเหยื่อมาถึงกระจกแล้วอะแล้วมันสะท้อนถึงหน้าตัวเองอะมันมีความรู้สึกก็เลยไม่ได้ทำการฆ่านะตรงนั้นเนอะปะมันเหมือนชะงักหรืออะไรไปอะไรบางอย่าง
เพราะว่าเห็นหน้าตัวเองเหรอ
จน ใช่มันทำไม่ได้อะมันทำไม่ลงอ่ะมันเลยเปิดช่องให้เหยื่อหนีออกไปนิดนึงอ่ะแล้วถึงตามไปฆ่านึกออกไหมศพมันก็เลยไปอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้อยู่หน้ากระจก อันนี้คือสิ่งที่เขาเข้าใจนะซึ่งความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยมันไม่เคยเกิดขึ้นในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องก่อนหน้านี้มาเลยทางฝั่งเทมะที่น่าจะรู้แล้วว่าไม่น่าใช่ฝีมือโยฮันก็กำลังจะหนีออกจากบ้านก็เดินไปที่หน้าต่างพยายามที่จะเปิดหน้าต่างแล้วก็จะหนีออกมาแต่จังหวะที่กำลังยกหน้าต่างอยู่อะปรากฏว่ามีรถตำรวจคันหนึ่งมาจอดหน้าบ้านเทมะก็เลยรีบหลบลงมาก่อนแล้วก็แอบมองที่รถตำรวจนะคิดในใจว่าขอให้เป็นแค่สายตรวจธรรมดาเหอะถ้าไม่ทันสังเกตเห็นหน้าต่างที่เปิดอยู่นี่ก็ดีแล้วรถตำรวจก็ขับต่อไปเทมะก็โล่งใจแล้วเทมะก็คิดว่าถ้ารีบออกไปข้างนอกตอนนี้อันตรายแน่คงยังรีบหนีออกไปไม่ได้แล้วเทมะก็ค่อยๆคลานกลับมาตัวบ้านอีกทีหนึ่งจนมาถึงจุดที่มีชอล์กอะวาดรูปศพอยู่ในห้องรับแขกเนี่ยแล้วก็คิดในใจว่าไม่ว่าจะคิดยังไงก็เป็นฝีมือของคนร้ายที่เลียนแบบให้เหมือนการกระทำของโยฮันและเทมะก็ค่อยๆเดินก้มหน้าคิดไปด้วยนะพยายามเดินไปที่ประตูบ้านปรากฏว่าประตูบ้านเนี่ยเปิดออกแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นเทมะเห็นก็อึ้งเลยผู้ชายคนนั้นพูดว่าไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะในที่สุดก็ได้พบกันจนได้ด็อกเตอร์เทมมะลุงเก้ค่อยๆเดินเข้าหาเทมมะแล้วก็พูดว่าตามหาตัวมาตลอดเลยรู้ไหม อยากจะค่อยๆคุยกับคุณอย่างสบายๆระหว่างพูดเนี่ยก็ค่อยๆเดินหาเทมะแต่เทมะไม่เอาแล้วเทมะหันหลังแล้ววิ่งวิ่งไปหลบอีกห้องหนึ่งชักปืนออกมาเพื่อป้องกันตัวลุงเก้ก็ค่อยๆเดินตามแล้วก็พูดว่าถึงจะหนีไปก็ไม่มีประโยชน์เรามาค่อยๆคุยกันดีกว่าเทมะมองไปที่หน้าต่างบานที่ตัวเองพยายามเปิดตอนแรกซึ่งตอนนี้มันเปิดได้หน่อยหนึ่งแหละก็เลยคิดว่าเนี่ยต้องหนีทางนี้แหละเลยรีบวิ่งไปที่หน้าต่างแล้วพยายามยกหน้าต่างขึ้นลุงเก้พูดว่าคุณคิดจะทำเรื่องแบบนี้ไปอีกสักกี่ครั้งดร.เทมะเทมะก็พยายามยกหน้าต่างแล้วก็มองไปทางลุงเก้ก็เห็นว่ามันมีเงาลุงเก้เดินจะถึงหน้าห้องนี้แล้วดึงดึงยกยกยกจนมันเปิดได้จังหวะเดียวกับที่ลุงเก้เข้ามาในห้องนี้แล้วแล้วก็ชักปืนออกมาเล็งไปที่เทมะเทมะรีบพุ่งตัวเองลอดออกมาจากหน้าต่างกลิ้งไปตามสนามหญ้าหน้าบ้านแล้วก็ออกวิ่งทางฝั่งลุงเก้ถูกผู้ชายคนหนึ่งโจมตีผู้ชายคนนั้นเนี่ยเอามีดมาเสียบท้องลุงเก้ปรากฏว่าผู้ชายคนที่มาทำร้ายลุงเก้ก็คือกีเบลลุงเก้ก็พยายามสู้ขัดขืนแล้วก็พูดว่าไอ้บ้าเอ้ยเทมะไม่รู้เรื่องหรอกว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นอ่ะตัวเองเนี่ยวิ่งหนีออกไปทางลุงเก้นี่ก็กำลังสู้อยู่กับไอ้กีเบลลุงเก้ต่อยกีเบลล้มไปที่พื้นกีเบลพูดว่าแกถ้าไม่มีแกสักคนฉันก็จะเอ้ยตายซะเถอะแล้วก็จับมีดขึ้นมาจะพุ่งเข้ามาเสียบลุงเก้ครั้งหนึ่งแต่ลุงเก้หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็พูดว่าเกะกะจริงแล้วก็ยิงไปที่ขาของกีเบลกีเบลพูดว่าอย่าผมเองผมสารภาพแล้วผมเองนี่แหละเป็นคนฆ่าสามีภรรยาโยฟผมจะมอบตัวยกโทษให้ด้วยลุงเก้ไม่สนใจยิงอีกนัดหนึ่งปังไปที่ขาอีกข้างหนึ่งลุงเก้พูดว่าฉันน่ะไม่สนแกหรอกอย่ามาขัดขวางการทำงานของฉันแล้วลุงเก้ก็มองไปที่หน้าต่างที่เทมะหนีออกไปเทมะขึ้นมาอยู่บนรถคันหนึ่งพยายามสตาร์ทรถแต่มันเหมือนมันสตาร์ทไม่ติดอะสตาร์ทอยู่งั้นคึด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 อยู่งั้นอะจนมีเสียงเคาะกระจกหน้าต่างข้างๆปังเทมะหันไปมองปรากฏว่าเป็นลุงเก้ ตามมาที่รถกำลังใช้ด้ามปืนเคาะกระจกปัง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 เทมะก็พยายามสตาร์ทรถสตาร์ทไม่ติดตาก็มองไปที่ลุงเก้ปังปังปังจนตัวลุงเก้ค่อยๆไหลตามหน้าต่างรถอะลงไปที่พื้นพร้อมกับมือที่เปื้อนเลือดของลุงเก้ที่แปะหน้าต่างรถอยู่นึกออกปะมันไหลลงไปเทมะเห็นคราบเลือดก็เลยเปิดประตูรถออกมาแล้วก็เห็นว่าลุงเก้เนี่ยนอนอยู่บนพื้นแล้วก็มีเลือดไหลออกจากท้องเทมะรีบเปิดเสื้อลุงเก้ดูแล้วพูดว่าแผลที่มาอะไรกันถ้าปล่อยไว้แบบนี้มีหวังเลือดไหลไม่หยุดตายแน่ให้ตายเหอะแล้วเทมะก็อุ้มลุงเก้ขึ้นรถให้นั่งอยู่เบาะข้างคนขับแล้วตัวเองก็ขึ้นไปที่นั่งคนขับคิดในใจว่าใครแทงสารวัตรลุงเก้ต้องพาไปปล่อยที่หน้าโรงพยาบาลแล้วค่อยหนีแต่จังหวะนั้นน่ะรถสายตรวจดันขับกลับมาเทมะก็เลยยังออกรถไม่ได้ก้มหลบก่อนจนรถตำรวจผ่านไปเทมะก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เริ่มขับรถออกไปมือข้างหนึ่งจับพวงมาลัยอีกมือหนึ่งถือปืนจ่อลุงเก้ไว้เพราะถ้าตื่นขึ้นมาจะยิงเลยระหว่างขับรถเทมะก็นึกในหัวไปด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในบ้านหลังนั้นมันเกิดอะไรกันระหว่างที่เพลินๆอยู่เนี่ยลุงเก้ตื่นแล้วก็เอามือเนี่ยจับปืนเทมะงัดขึ้นเทมะตกใจรถก็เลยส่ายปึ๊ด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 ลุงเก้ก็โถมตัวมาใส่เทมะก็ยิ่งขับยากกว่าเดิมทีนี้รถส่าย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 จนปืนเนี่ยหลุดจากมือเทมะแล้วลุงเก้อาศัยจังหวะเนี่ยเอากุญแจมือคล้องมือเทมะได้แล้วรถเนี่ยก็แถ ออกไปข้างถนนไปจอดอยู่หน้าโกดังร้างแห่งหนึ่งภายในโกดังร้างเทมะกำลังเอาเสื้อนอกเสื้อคลุมลุงเก้มาสะบัดแล้วก็พูดว่าลูกกุญแจอยู่ไหนเนี่ยลุงเก้กำลังนอนพิงกระสอบทรายอยู่ข้างผนังโกดังรู้สึกตัวขึ้นมาเทมะพูดว่ารู้สึกตัวแล้วเหรอลูกกุญแจอยู่ไหนลุงเก้ไม่ตอบพยายามเอามือคำไปที่เสื้อเชิ้ตตัวเองเทมะพูดว่าไม่มีประโยชน์หรอกผมเก็บปืนของคุณเอาไว้แล้วรีบส่งลูกกุญแจมาดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมจะช่วยอะไรคุณไม่ได้นะก็คือเทมะมันโดนล็อกมืออยู่มันต้องการกุญแจมาไขกุญแจมือแล้วจะได้ช่วยลุงเก้แต่ลุงเก้นิ่งไม่พูดอะไรเทมะก็พูดต่อเมื่อสักครู่ผมได้ตรวจดูบาดแผลของคุณแล้วโชคดีที่แผลไม่ลึกจนถึงช่องท้องมีดถูกแทงเข้าไปทางตั้งปลายมีดเลยหยุดอยู่ที่ซี่โครงแต่คุณน่ะเลือดออกมากขนาดนี้แสดงว่าซี่โครงหักอยู่และเส้นเลือดที่ซี่โครงฉีกขาดถ้าไม่ห้ามเลือดมีหวังคุณตายแน่ลุงเก้ก็ยังไม่ตอบอะไรไม่พูดอะไรยิ้มยิ้มด้วยแล้วก็เอื้อมมือไปที่ข้อเท้าข้างหนึ่งปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยซ่อนปืนพกขนาดเล็กเอาไว้กระบอกหนึ่งลุงเก้ก็ชักปืนนั้นออกมาจ่อไปที่เทมะแล้วพูดว่ายอมรับสารภาพมาซะดีกว่าด็อกเตอร์เทมะระหว่างที่พูดเนี่ยคือหน้าตาลุงเก้คือจะไม่ไหวนะคือตาค้ำเลยคือคนเสียเลือดเบลอมากอะตอนเนี้ยลุงเก้ยังพูดต่อการฆาตกรรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลดุสเซลดอร์ฟไอเลอร์3คนกับการฆาตกรรมสามีภรรยาวัยกลางคนในช่วง3ปีที่ผ่านมาทั้งหมดคือการกระทำของนายยอมรับมาซะด็อกเตอร์เทมะเทมะก็อึ้งๆอะนะแล้วก็พูดว่าคุณนี่คุณกำลังจะตายนะคือมันเห็นชัดเจนเลยว่าลุงเก้เนี่ยไม่มีอะไรสำคัญกว่างานจริงๆอะทั้งก่อนหน้านี้ที่ลูกเมียหนีไปก็ไม่สนนะงานเข้าปุ๊บรีบไปทำงานเลยแล้วนี่กำลังจะตายอยู่แล้วเนี่ยยังไม่ห่วงตัวเองยังจะจ้องจะจับเทมะลุงเก้เป็นคนแบบนี้ลุงเก้พูดต่อทั้งหมดคือฝีมือของโยฮันเหรอ บอกว่าตัวเองกำลังตามหาโยฮัน คนที่ชื่อโยฮันไม่ได้มีอยู่ในโลกนี้หรอกโยฮันก็คือตัวของนายเองนั่นแหละด็อกเตอร์เทมะ ยอมรับมาซะดีๆเทมะพูดว่าโกดังร้างแบบนี้ไม่มีที่ใช้ได้เลยแต่ว่าผมก็พอจะหาของจำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาลฉุกเฉินได้แล้วผมฉีกถุงผ้าฝ้ายเอาด้ายออกมาเจอเข็มที่ยังดูดีอยู่แล้วก็ผ้าที่สามารถใช้แทนผ้าพันแผลได้ที่เหลือก็คือมือคู่นี้แหละถ้ามือคู่นี้ของผมเป็นอิสระผมก็จะช่วยชีวิตคุณได้ลุงเก้พูดต่อเหมือนไม่ได้ฟังเทมะเลยเวลาเป็นด็อกเตอร์เทมะจะเป็นหมอฝีมือชั้นยอดเป็นคนดีมีคุณธรรมหาความเลวไม่เจอ คุณใช้มือคู่นั้นฆ่าคนมากี่คนแล้วเทมะพูดว่าคุณกำลังเข้าใจผิดลุงเก้ไม่สนใจพูดต่อเมื่อไหร่ที่แกจะเปลี่ยนเป็นโยฮัน เมื่อไหร่คนดีมีคุณธรรมคนนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นปีศาจฆ่าคนเทมะนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งกลางโกดังแล้วพูดว่าคุณกำลังเข้าใจผิดลุงเก้พูดต่อผมไม่ได้เข้าใจผิดผม เริ่มมีอาการเทมะพูดว่าคุณกำลังสลึมสลือครึ่งหลับครึ่งตื่นเพราะความดันเลือดต่ำลุงเก้ก็พูดต่ออีกในสถานที่เกิดเหตุที่นายก่อคดีฆาตกรรมคุณต้องอยู่กับความเป็นความตายทุกวันจึงไม่มีความรู้สึกความรู้สึกที่จะควบคุมความเป็นความตายของคนมันหมดไปทุกๆวันด็อกเตอร์เทมะความสงบเยือกเย็นใช่แล้วความสงบเยือกเย็นแบบนี้แหละที่รู้สึกได้ทุกครั้งที่เห็นที่เกิดเหตุ เยือกเย็นจริงๆ เทมะพูดว่าคุณกำลังเข้าใจผิดความจริงทุกๆครั้งที่ผมจะทำการผ่าตัดผมจะรู้สึกกังวลใจเสมอกลัวว่าจะมีความผิดพลาดจะไม่สามารถทำได้สำเร็จจะมีปัญหาที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นหรือไม่ความเป็นความตายของคนอยู่ในกำมือของผมอยู่ในกำมือผมแล้วเทมะก็ลุกพรวดขึ้นมาจากเก้าอี้แล้วก็พูดว่าจะสงบเยือกเย็นอยู่ได้ยังไงกันคือขออธิบายนิดนึงคือในสายตาลุงเก้ที่เห็นเทมะตอนนี้คือเทมะดูสงบเยือกเย็นมากคือลุงเก้เอาปืนจ่อเทมะอยู่แต่เทมะยังนั่งอยู่ตรงนั้นไม่หนีทั้งที่จะหนีก็หนีได้นะโดนล็อกมือแต่ไม่ได้ล็อกขาแล้วก็พยายามจะช่วยลุงเก้อีกแต่มันกลับกลายเป็นทำให้ลุงเก้คิดว่าผู้ชายคนนี้แม่งเยือกเย็นจริงแต่ก็ไม่แปลกหรอกเพราะเขาเป็นหมอผ่าตัดเขาอยู่กับความเป็นความตายของคนมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่มันก็เลยไม่แปลกที่จะเยือกเย็นได้แบบนี้แต่มันดันไปตรงกับความรู้สึกของสถานที่ฆาตกรรมต่างๆที่ลุงเก้ไปสืบที่มันเป็นฝีมือโยฮันจริงๆแล้วลุงเก้สัมผัสได้ว่าทุกครั้งที่มีการฆ่ามันดูสงบเยือกเย็นจังเลยไอ้คนร้ายที่ก่อเหตุขึ้นมาเนี่ยลุงเก้ก็เลยยิ่งปักใจเชื่อว่านี่แหละเทมะนี่แหละเป็นคนร้ายพอเทมะลุกพรวดขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็พูดว่าจะสงบเยือกเย็นอยู่ได้ยังไงลุงเก้ก็พูดว่าอย่าขยับคราวนี้เทมะไม่สนละเดินเข้าหาลุงเก้เลยแล้วก็พูดว่าผมจะช่วยคุณลุงเก้ในสภาพที่ใกล้สลบเต็มที่แล้วพูดว่าฉันยิงแน่เทมะเดินต่อพูดว่าผมจะห้ามเลือดลูกกุญแจอยู่ไหนในกระเป๋ากางเกงของคุณใช่ไหมลุงเก้พูดว่าฉัน ยิงฉันจะยิงแล้วก็สลบไปเทมะมาคุยหาในกระเป๋ากางเกงลุงเก้แล้วก็เจอจริงๆลูกกุญแจก็เลยทำการปลดล็อกข้อมือตัวเอง ที่โรงพยาบาลเฟรดริกเมืองฮัมบูร์กมีนายตำรวจ2คนมาเยี่ยมนายตำรวจพูดว่าโอ้เขายังชั่วหน่อยนะท่าทางสบายดีขึ้นแล้วสีหน้าดีกว่าตอนที่กำลังทำงานอีกนะเนี่ยลุงเก้ที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ตอบว่าขอโทษนะครับที่ทำให้เป็นห่วงไอ้ตำรวจที่มาเยี่ยมพูดว่าดูเหมือนว่าการปฐมพยาบาลฉุกเฉินจะทำได้ perfect มากหมอบอกอย่างนั้นนะถ้าไม่ได้ให้การรักษาอย่างเหมาะสมถูกต้องแล้วก็ป่านนี้คุณคงตายไปแล้วลุงเก้ที่นอนอยู่บนเตียงก็พูดว่านี่หมายความว่าผมเป็นหนี้ชีวิตเทมมะสินะตำรวจที่มาเยี่ยมพูดว่าเอาเถอะถึงเทมมะคนนั้นจะหนีไปแต่ว่านายจีเบลก็ยอมรับสารภาพเองว่าเป็นคนฆ่าสามีภรรยายบยอดเยี่ยมมากเลยลุงเก้และตำรวจคนที่มาเยี่ยมเนี่ยก็ออกมาจากห้องที่ลุงเก้นอนอยู่แล้วก็ปรึกษากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันนายคิดว่ายังไงไอ้ตำรวจคนหนึ่งก็งงฮะหมายถึงเรื่องอะไรตำรวจคนที่ถามก็พูดว่าก็ที่เทมมะช่วยชีวิตลุงเก้เอาไว้อะสิแบบนี้อาจเป็นอุปสรรคในการจับตัวเทมมะก็ได้หรือบางทีเราควรปลดลุงเก้ออกจากคดีเทมมะซะระหว่างที่คุยกันอยู่มีนางพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาพอดีตำรวจคนนี้ก็เลยหันไปทักทายโอ้สวัสดีครับต้องขอโทษด้วยนะครับที่สารวัตรลุงเก้รบกวนอะไรหลายๆอย่างเลยนางพยาบาลคนนี้ยิ้มแย้มเลยแล้วก็พูดว่าโอ้ยไม่เลยค่ะเขาเป็นคนน่ารักจังเลยทางฉันซะอีกกลับเป็นฝ่ายที่ต้องเกรงอกเกรงใจตำรวจสองคนก็มองหน้ากันงงๆพยาบาลก็พูดต่อดิฉันก็บอกนะคะว่าไม่ต้องรีบร้อนทำกายภาพบำบัดหรอกตอนเนี้ยจับลูกบอลได้แล้วบางทีก็มาเดินเล่นที่ทางเดินด้วยท่าทางเขาสนุกมากเลยค่ะ
ลุงเก้นะสนุก
หนูพูดเหมือนเป๊ะเลย ไอ้ตำรวจสองคนอ่ะพูดเลยสนุกเหรอพยาบาลพูดว่าค่ะเห็นเขาพูดบ่อยๆด้วยนะว่าไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อนเลยอะไรทำนองเนี้ยคนร้ายคนนั้นใช่ใช่ใช่ที่ชื่อเทมมะนะคะเขาบอกว่าการไล่ตามคนร้ายแบบเทมมะเป็นเรื่องที่สนุกที่สุดเลยแล้วลุงเก้ก็กำลังบีบลูกบอลกายภาพบำบัดอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าที่แบบยิ้มแย้มมีความสุขมาก